พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
เอาละครับเราเข้าไปสู่พระธรรมกาลาเทียนะครับบทที่ มาถึงบทที่ 4 ครั้งที่แล้วนะครับ ได้พูดถึงว่า เราซึ่งเป็นผู้รับมรดกนะครับ ถ้ายังเด็กอยู่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยก็ยังครอบครองมรดกไม่ได้ ก็เปรียบเหมือนกับพวกเรา ก่อนที่ความเชื่อจะมาก่อนที่เราจะได้มา รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆเนี่ยเราก็ อยู่ภายใต้การควบคุมนะฮะ สำหรับเราทางประเทศไทยเนี่ยคือควบคุมด้วย ไสยศาสตร์อำนาจมืดวิญญาณต่างๆที่ครอบครองอยู่ในย่านอากาศนะครับซึ่งในเอเฟซัสนะครับบทที่2ข้อ2บอกว่าครั้งเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิธีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟังนั่นน่ะเราถูกครอบครองนะด้วยควบคุม แต่เมื่อถึงเวลากำหนดของ พระเจ้า พระเยซูได้มาบังเกิดนะจากสตรีเพศและก็อยู่ภายใต้ ธรรมบัญญัติ พระเยซูเนี่ยเกิดภายใต้ธรรมบัญญัตินะครับ และพระองค์ดำเนินอยู่ ในกรอบของพระบัญญัติโดยปราศจากบาป แต่พระเยซูถูกใส่ร้ายว่าพระองค์ทำผิดกฎวันสะบาโต แต่ที่เขาสรุปอย่างนั้นเพราะว่า กฎวันสะบาโตบอกว่าห้ามทำงาน แต่พวกฟาริสีเนี่ยไปขยายความ คำว่าทำงานหมายถึงอะไรโหใส่ยาวเหยียดเลยนะครับ เดินไม่เกิน2กิโลยกของหนักไม่เกิน1กิโลอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าทำงานนี้ถือซึ่ง มันเกินไปนะครับเขาตีกรอบมากเกินไป แล้วก็หาว่าพระเยซูทำผิดพระบัญญัติจริงๆไม่ใช่นะครับ แล้วก็ พระเยซูรักษาพระองค์เองไว้อย่างดีโดยปราศจากบาปเพื่ออะไรครับเพื่อว่าพระองค์จะได้ไถ่ คนทั้งหลายอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะด้วยพระชนชีพของพระองค์และรวมทั้งคน ต่างชาติที่ไม่ได้อยู่ภายใต้พระบัญญัติด้วยนะครับ ในยอห์นบทที่1ข้อ12นะบอกว่าส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ ให้ผู้นั้นเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้นั้น ไม่ได้เฉพาะคนยิว แต่คนต่างชาติด้วยที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ เชื่อในพระนามของพระองค์ต้อนรับพระองค์เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้านะอันนี้คือ พระสัญญา นะโดยความเชื่อ จึงได้รับไม่ใช่โดยการประพฤติตามพระบัญญัตินะ และเมื่อเราได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเนี่ย เราก็ได้รับพระวิญญาณนะแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ย ที่ทำให้เราร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดาอันนี้อยู่ในโรมบทที่8ข้อ15 16นะครับบอกว่าเหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้าให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าเห็นไหมครับ เราได้รับการยืนยัน นะเราสามารถเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา แล้วบางคนก็เรียกว่าพ่อบางคนก็แทนตัวเองว่าลูก คำว่าอับบาเนี่ย จริงๆไม่ใช่ราชาศัพท์แต่เวลาเราเอามาใช้ในพระคัมภีร์ภาษาไทยก็จะแปลงเป็นราชาศัพท์แต่อับบาเนี่ยเป็นคำที่ลูกใช้เรียกพ่อ ในบ้าน คือเป็นคำที่สนิทสนมใกล้ชิดเพราะฉะนั้นการที่เราเรียกพระเจ้าว่าพ่อและแทนตัวเองว่าลูกก็ถูกต้องแล้วนะครับ และเราก็เรียกได้อย่างสนิทปากเพราะว่า มีการ confirm มีการยืนยันข้างในของเราว่าถูกต้องแล้วใช่แล้วเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับอันนี้คือฐานะที่ยิ่งใหญ่นะที่เราได้รับ จากพระเจ้า แล้วก็ไม่ใช่ได้รับเพราะว่าเราเป็นคนที่ ปฏิบัติตามพระบัญญัติได้อย่างครบถ้วนไม่ใช่ แต่เราได้รับฐานะอันนี้เพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เราจึงได้รับ สิทธิอำนาจเป็นบุตรของพระเจ้านะแล้วเมื่อเราเป็นบุตรแล้วนะครับในนี้ก็เลยบอกว่า ท่านจึงไม่ใช่เป็นทาสอีกต่อไปเห็นไหมเราก็ได้รับอิสรภาพ เราได้เป็นไทในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราได้มาเป็นบุตร เพราะว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยนะ ก็จะมีเป็นทาส ถ้าไม่ใช่ทาสก็เป็น ลูกนะเป็นลูกหลาน ของ เจ้านายที่อยู่ในบ้านนะเราอยู่ ในครอบครัวของพระเจ้าไม่ใช่เป็นทาสแต่ว่า เป็นลูกนะครับขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเป็นลูกเนี่ย เราก็เป็นทายาท ขอบคุณพระเจ้านะครับเราเป็นลูกพระเจ้า เราได้รับมรดกนะที่ พ่อของเราในสวรรค์เนี่ยเตรียมเอาไว้นะเพราะฉะนั้นให้เรา ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับในการติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ แล้วก็วางใจในพระองค์เจ้านะ อันนั้นก็คือกาลาเทียบทที่4นะครับถึงข้อที่7เรามาดูตั้งแต่ข้อที่8นี่นะครับ เปาโลได้แสดงความห่วงใย ต่อคริสเตียนที่แคว้นกาลาเทีย อันนี้คือหัวใจของผู้เลี้ยง หัวใจของ ผู้ให้กำเนิดชีวิตฝ่ายวิญญาณ ให้กับ คนต่างชาติที่อยู่ในกาลาเทีย นะ จารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ด้วยความห่วงใยในฐานะของผู้เลี้ยงนะ ก็ เปาโลก็เริ่มต้นโดยเท้าความถึง คนเหล่านี้นะก่อนที่จะมา เชื่อในข่าวประเสริฐที่เปาโลประกาศบอกว่าแต่ก่อนเมื่อท่านทั้งหลายยังไม่รู้จักพระเจ้าท่านเป็นทาสของสิ่งที่โดยสภาพแล้วไม่ใช่เทพเจ้าเลย นะก็คือไสยศาสตร์นะพวก สิ่ง ที่เขาเรียกว่า วิญญาณต่างๆนี่นะครับที่พวกเขาเคารพแล้วก็กราบไหว้ซึ่งไม่ได้เป็น ทูตของพระเจ้าหรือว่าไม่ได้อยู่ในฝ่ายของพระเจ้าเลยนะ ก็ เดี๋ยวนี้เขาได้มารู้จักพระเจ้าแล้วโดยเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแต่เปาโลก็เป็นห่วง แล้วบอกว่าทำไม เมื่อท่านได้มารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยทำไมจึงจะกลับไปหาภูตผีปีศาจซึ่งอ่อนแอและอเนจอนาถ อเนจอนาถหมายถึงว่าช่วยเราไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะไม่ได้ยกชีวิตของเราให้สูงขึ้นหรือดีขึ้น อยากจะไปเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีกทำไม นะเพราะในอดีตเคยติดตามสิ่งนั้นชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นนะชีวิตอาจจะแย่นะ แต่เมื่อมาเชื่อพระเยซูชีวิตก็ดีขึ้นทุกอย่างก็กำลังดีขึ้นมาทำไมจะต้องกลับไปหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นอีกนี่คือความห่วงใยของ จารย์เปาโลนะครับ แล้วก็ทำไมจึงต้องกลับไปถือวันเดือนฤดูแล้วก็ปีหมายถึงว่า ถือโชคลางนั่นเองลายมือดูดวงดูดาว คนไทยนี่ชอบดูหมอดูชอบ เชื่อเรื่องดวงชะตาราศีแต่เมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูแล้วเราไม่ควรจะกลับไปสู่สิ่งเหล่านั้นอีกนะครับไปเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีก สำหรับเราที่เชื่อพระเจ้าทุกวันเป็นวันดี นะทุกวันเป็นวันดีเลยนะครับไม่มีวันไหนที่ไม่ดีวันที่13ก็ดีนะวันศุกร์ที่13ก็ดีขอบคุณพระเจ้านะ เพราะฉะนั้น ที่เขาถือกันวันนั้นวันนี้สำหรับเราไม่ถือนะครับเราไม่ได้ถือโชคลางเพราะทุกวันเป็นวันที่พระเจ้าจัดไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ย เปาโลก็เลยเป็นห่วงเกรงว่าการทุ่มเทของเปาโลเมื่อประมาณปีที่แล้วที่มาประกาศข่าวประเสริฐเกรงว่า จะไร้ประโยชน์เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ไม่ได้ยึดมั่นอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องในการติดตามพระเยซูกำลังไขว้เขวออกนอกทางไปนะบางคนที่จะไขว้เขวไปสู่ธรรมบัญญัติบางคนก็ไขว้เขวไปสู่ ทางเก่านะครับไสยศาสตร์นะ เชื่อเรื่องโชคลางอันเนี้ยเป็นความเป็นห่วงของอาจารย์เปาโลนะ นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าชีวิตของพวกเราที่เป็นลูกพระเจ้าแล้วเนี่ย ไม่ถูกผูกมัดด้วยดวงชะตาราศีต่อไป ไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยลายมือนะครับ ชีวิตเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ ลิขิตชีวิตของเรานะชีวิตเราจะเป็นอะไรอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระเจ้าเป็นใหญ่กว่าดวงชะตาพระเจ้าเป็นใหญ่กว่าดวงดาวทั้งหมดในท้องฟ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสารพัดสิ่งทั้งปวง เราเป็นลูกพระเจ้าถูกยกระดับขึ้นมาเป็นลูกพระเจ้าแล้วทำไมเรายังต้องเอาชีวิตไปผูกกับดวงอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่เราหลุดแล้วนะครับเราเป็นอิสระเราเป็นไทยนะขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ เปาโลก็เลยเขียนจดหมายนี้แล้วก็วิงวอนนะ บอกว่าให้พวกเขาเนี่ย ได้ติดตามอาจารย์เปาโลให้เชื่อวางใจเพราะเปาโลเองก็ถือว่าพวกเขาเป็นเหมือนลูกนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัวเดียวกันนะให้ผูกพันนะ อย่ามองเปาโลเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเปาโลก็เท้าความว่าแต่แรก ที่อาจารย์เปาโลเดินทางมาเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณปีคศ 4647 มันประกาศข่าวประเสริฐเที่ยวแรกเนี่ย ตอนนั้นเปาโลไม่ค่อยสบาย นะ ผมจะให้ เราดู รูปนะครับ คือเปาโลในเที่ยวแรกเนี่ย ขึ้นเรือที่ปัมฟิเลียแล้วก็ไปที่อันติโอกนะครับ อิโคนิยูมแล้วก็ริสตรา แล้วก็เดอเบอยู่เฉียงเฉียงมานี้ ตรงที่ริสตราเนี่ยเปาโลถูกหินขว้าง นะ แล้วเข้าใจว่าตายแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ฟื้นขึ้นมา เนี่ยเปาโลก็พูดถึงว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยสภาพของข้าพเจ้าเป็นการทดลองใจท่านนะ คือป่วยเพราะการป่วยไข้ทางกายนะเปาโลเนี่ยสะบักสะบอมเลยตอนนั้นมาแต่ปรากฏว่าพวกเขาไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นเปาโลนะครับชาวเมือง เขาให้เกียรติเปาโลอย่างสูงนะต้อนรับอย่างดีเลยนะ แล้วก็ ในนี้บอกเลยนะ ว่า ไม่ได้ดูหมิ่นหรือรังเกียจข้าพเจ้าเลยแต่ได้ต้อนรับข้าพเจ้าเหมือนกับเป็นเทวทูตของพระเจ้า เหมือนเป็นเทพเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าเลยนะ และเหมือนหรือเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์เลยคือยกย่องให้เกียรติสูงมากนี่คือคำเปรียบเทียบ เปาโลรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าได้รับเกียรติอย่างสูงในเวลานั้นนะ แล้วก็ รับด้วยความชื่นชมยินดีด้วยเปาโลบอกลืมแล้วหรือเมื่อปีที่แล้วนะยังมีท่าทีที่ให้เกียรติและยินดีต้อนรับอย่างยิ่งนะ แล้วก็เปาโลบอกว่า ในตอนนั้นเนี่ยนะ ขนาดว่า สามารถควักลูกตาให้เปาโลได้เลยถ้าเปาโลต้องการโอ้นี่แสดงว่า คือยกย่องอย่างสูงนะนิยมชมชอบอย่างเต็มที่เลยให้เกียรตินะ แล้วเปาโลบอกว่าดูเหมือนตอนนี้ เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะอะไรครับเพราะว่า คนที่มายุยงนะที่ไปจากเยรูซาเล็มเนี่ย ไปเป่าหูนะไปบอกว่าเปาโลไม่ใช่อัครทูตเปาโลนี่เป็นอัครทูตเถื่อนเปาโลไม่ได้ถูกแต่งตั้งจากอัครทูตที่เยรูซาเล็มเปาโลแต่งตั้งตัวเองคำสอนเปาโลไม่น่าเชื่อถือ เป่าหูเลยครับแล้วก็เอาอกเอาใจ คนในกาลาเทียเพื่อจะโน้มน้าวให้พวกเขาเนี่ย หันเหมาทางกลุ่มของเขาที่เน้นเรื่องของธรรมบัญญัติ นี่คือเทคนิคที่ผู้สอนเทียมเท็จใช้อยู่ในทุกวันนี้เหมือนกัน คือต้อง discredit อาจารย์หรือศิษยาภิบาลของเรา หรือผู้ที่สอนเราที่เราติดตามอยู่ต้องลดความน่าเชื่อถือ ให้เกิดความไม่มั่นใจสงสัย มองเปลี่ยนไป ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เพื่อเขาจะได้สอดแทรกคำสอนแปลกๆของเขาเข้ามาได้ไง ถ้าหากว่ากาลาเทียยังผูกพันกับเปาโลเชื่อมั่นในคำสอนเปาโลยังให้เกียรติกับเปาโลเนี่ยไอ้คำสอน แปลกๆที่ผิดเพี้ยนเนี่ยจะแทรกเข้ามาไม่ได้ เพราะมันไม่ตรงกับที่เปาโลเคยสอนไว้ แต่ว่ามันแทรกได้เพราะว่าเขามา ใส่ร้ายเปาโลนะครับมายกเหตุผลต่างๆเพื่อทำให้ไขว้เขว เพราะเปาโลก็เลยเป็นห่วงไงแล้วเปาโลบอกว่าเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ยได้กลายเป็นศัตรูของท่านเพราะข้าพเจ้าบอกท่านอย่างตรงไปตรงมาหรือ นี่เปาโลเลยบอกนะ นี่ คือ เปาโลเขาเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งเนี่ยเขามองคนเหล่านี้เหมือนลูกฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นก็เหมือนพ่อพูดกับลูกอ่ะก็พูดตรงไปตรงมา เหมือนคนในครอบครัวไม่ต้องอ้อมแค้วไม่ต้องอ้อมค้อมนะไม่ต้องเอาอกเอาใจนะ ไม่เหมือนคนเหล่านั้นที่และแอบเข้ามาภายหลัง แล้วพยายามจะมาโน้มน้าวนะในนี้เปาโลบอกเลยคนเหล่านั้นเอาอกเอาใจท่านแต่ไม่ใช่ด้วยความหวังดีเลย คือพวกที่ไปจากเยรูซาเล็มเนี่ย พวกนี้ไม่ได้หวังดีจริงๆเขาอยากจะกีดกันพวกท่านเพื่อให้พวกท่านหันเหไปติดตามพวกเขา อันนี้คือเปาโลเปิดโปงเลยนะเพราะคนพวกนี้พยายามให้ คริสเตียนกาลาเทียเนี่ยไปเข้าสุนัต ไปถือบัญญัติของโมเสสนะไปตามพวกเขานะ เขาบอกการเอาอกเอาใจด้วยความหวังดีก็เป็นการดี แต่ว่า การเอาอกเอาใจเพื่อมีแผนที่จะดึงออกไปจากทางพระเจ้าอันนี้ต้องระวังนะต้องระวังอย่าหลงกล อย่าไปตกหลุมของคำสอนเทียมเท็จนะครับ แล้วก็ เปาโลก็เลย พูดนะครับในข้อที่19ลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ย นี่คือคำพูดนะใช้สำนวนแบบ พ่อพูดกับลูกเปาโลถือว่าคนเหล่านี้เปาโลให้กำเนิดฝ่ายวิญญาณ นะ บุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรนะไม่ว่าจะเป็นอันติโอกอิโคนิยูมนะลิสตราหรือเดอร์เบสี่คริสตจักรเนี่ยเปาโลบุกเบิกร่วมกับบาราบัสคนเหล่านี้เกิดในฝ่ายวิญญาณจิตเพราะการประกาศข่าวประเสริฐก็เลยพูด เหมือนพ่อพูดกับลูกลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ยคนเหล่านี้มีอายุคริสเตียนประมาณ1ปี นะประมาณ1ปีนะครับในช่วงนั้น ก็คือยังไม่ได้เติบโต มากมายเท่าไหร่นะ แล้วเปาโลก็บอกว่าข้าพเจ้าจะต้องเจ็บปวดเพราะท่านอีกจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน พวกที่เป็นพี่เลี้ยงผู้ที่เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเนี่ย จะรู้เลยนะครับว่าการดูแล ผู้เชื่อใหม่ให้ค่อยๆเห็นเขาเติบโตขึ้นนะครับ ทีละ step ทีละ step เนี่ยบางทีเราต้องเหนื่อย ต้องอุทิศตัวต้องเสียสละบางทีเราก็ต้องเจ็บปวดนะครับ แล้วก็ มีภาระใจวิงวอนบางทีก็ร้องไห้ด้วยน้ำตาไหลเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นเพื่อให้เขา ผ่านไอ้อุปสรรคปัญหาการถูกทางบ้านต่อต้านเพื่อนต่อต้านแล้วก็บางทีมีพวกสอนเทียมเท็จมาล่อลวงเขาไม่ว่าจะเป็น กลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาเราก็ต้องอธิษฐานแล้วก็คอยปกป้องอันนี้นะครับคือความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วเปาโลเองก็มีเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาทุ่มเทเขามีความรักความห่วงใย และสิ่งที่อยากจะเห็น ไม่ใช่อยากจะได้เงินจากพวกกาลาเทียพยายามเอาผลประโยชน์ไม่ใช่แต่อยากจะเห็นพระคริสต์ก่อร่างขึ้นในตัวพวกเขาคำนี้หมายความว่าไงหมายความว่าอยากจะเห็นชีวิตในพระคริสต์ได้พัฒนาขึ้นในตัวพวกเขาอย่างเต็มที่ ให้เขาไม่เป็นเด็ก ถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากคำสอนตามอุบายอันชาญฉลาดของมนุษย์ แต่เขาเติบโตขึ้นในความจริงของพระเจ้านี่คือสิ่งซึ่งเปาโลอยากจะเห็นมากที่สุด ทุ่มเทอุทิศ ตัวอย่างเต็มที่เลยนะ แล้วเปาโลก็บอกข้าพเจ้าอยากจะอยู่กับพวกท่านในเวลานี้เลยนะจะได้เปลี่ยนน้ำเสียงข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีข้อสงสัยในตัวท่าน นี่แหละครับคือ ในความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับแล้วก็ความห่วงใย คือทุ่มเทนะอย่างมากกับคนเหล่านี้ ลงทุนนะครับถูกหินขว้าง โอ้โหเรียกว่าตายไปแล้วนะขึ้นไปสวรรค์ชั้น3แล้วกลับลงมาอีก เปาโล รับใช้พระเจ้าในด้วยชีวิตที่ทุ่มเทให้กับลูกแกะเหล่านั้นด้วยความจริงใจสุจริตใจไม่ได้หวังผลประโยชน์ในฝ่ายวัตถุสิ่งของใดๆเลยหวังเพียงแต่ให้เขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าตอนนี้มีผู้สอนเทียมเท็จเข้ามาทำให้เปาโลร้อนใจ รู้สึกเจ็บปวดใจเป็นห่วงคนเหล่านี้มากว่าไม่รู้จะถูกพา เข้ารกเข้าพงไปถึงไหนแล้วไม่รู้ออกห่างไปจากทางของพระเจ้า ไกลแค่ไหนแล้วนะนี่เปาโลร้อนใจมากเลยเขียนจดหมายไปก่อนนะ เพราะตอนนั้นเปาโลก็ยังติดพันนะกับงานและยังต้องลงไปที่เยรูซาเล็มเพื่อจะไป ถกไอ้เรื่องเนี่ย คนต่างชาติ มาเชื่อพระเยซูแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างเนี่ยต้องเคลียร์เรื่องนี้ กับอัครทูตที่ เยรูซาเล็มก็เลยเขียนจดหมายล่วงหน้าไปก่อนนะหลังจากนั้นเปาโลก็ตามไปเป็นตัวบุคคลในการไปประกาศเที่ยวที่2เปาโลก็เดินทางทางบกนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมเนี่ยคริสตจักรเหล่านี้ในกาลาเทียเพื่อจะไปเช็คตรวจให้แน่ใจว่ายังคงยึดมั่นในความเชื่อที่ถูกต้อง
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล